โชว์ทักษะการลงเสียงของคุณกันหน่อยกับโฆษณา สาม ตัวของผม ตัวแรกยามาฮ่าขอแบบสนุกเร้าใจใน สาม สอง หนึ่ง
มันให้สุด และตามหัวใจไปให้สุด ออกมา Max พันสุดเพื่อชีวิตขีดสุดพัน Max Yamaha Max Series
แล้วก็โฆษณาน้ำมันสุรินี ขอแบบลึกซึ้งสวยงามใน สาม สอง หนึ่ง
จากแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิสุรินทร์ การคัดสรรผ่านทุกความปราณีต ใส่ใจในทุกรายละเอียดจนมาถึงมือคุณ น้ำมันรำข้าวสุรินี คลาฟไลซ์แบรนด์ออย
แล้วสุดท้าย Ford Ranger Raptor ขอแบบเท่ดุดันในแบบฉบับของคุณเลยใน
จักแม่นบ่แม่น
สาม สอง หนึ่ง
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ จองผ่านเว็บไซต์ Ford ได้แล้ววันนี้
เยี่ยมไปเลยครับ ขอบคุณที่มาดูกันกับผมนะครับผม
จักแม่นบ่แม่นเดะสู
happy มากที่ได้เห็นสไตล์ของทุกๆคน